เมืองเกษตรพอเพียง เน้นพัฒนาการศึกษา คู่สังคมปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ที่นี่คือเทศบาลตำบลท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เทศบาลตำบลท่ายาง เดิมมีฐานะเป็นสุขาภิบาลท่ายาง ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ต่อมาได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ปีพุทธศักราช 2542 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 การปกครองประกอบด้วย 2 ตำบล 19 หมู่บ้าน คือตำบลท่ายาง จำนวน 10 หมู่บ้าน และตำบลท่าคอย จำนวน 9 หมู่บ้าน มีการบริหารงานในรูปแบบชุมชน จำนวน 37 ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลท่ายางและตำบลท่าคอย รวมพื้นที่ทั้งสิ้น 79 ตารางกิโลเมตร ระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานคร ประมาณ 141 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองเพชรบุรี 18 กิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่มะนาว กล้วย ข้าว และพืชผักต่างๆ เนื่องจากที่นี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ รองลงมาคือค้าขายและรับจ้างทั่วไป ด้วยการบริหารงานของคณะผู้บริหารที่ต้องการให้ท่ายางเป็นเมืองที่น่าอยู่ ประชาชนในชุมชนอยู่ดีมีสุข ตามแนวทางนโยบายของคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ของนางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ซึ่งประกอบด้วย นายสุรชัย จตุพรพงษ์ และนายเทียนชัย คชานันท์ เป็นรองนายกเทศมนตรี และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่ายาง ทั้งเขต 1 และเขต 2 รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งประกอบด้วย นายภราดร เวทยานุกูล ปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง และผู้อำนวยการกองต่างๆ ที่ผนึกกำลังร่วมกันในการขับเคลื่อนเมืองท่ายางแห่งนี้ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ การพัฒนาเมืองให้ท่ายางเป็นเมืองที่น่าอยู่ ตามวิสัยทัศน์ของคณะผู้บริหารที่ได้มีการพัฒนาหลากหลายรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน การจัดทำผังเมือง พัฒนาระบบจราจร ไฟฟ้าส่องสว่าง เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้งานได้อย่างครบถ้วน สะดวก และปลอดภัย การดำเนินงานตามนโยบายของคณะผู้บริหารที่เล็งเห็นความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ เพราะสืบเนื่องมาจากในพื้นที่เทศบาลตำบลท่ายาง เคยประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะในชุมชนตลาดท่ายาง เนื่องจากเป็นย่านเศรษฐกิจการค้าที่สำคัญ คณะผู้บริหารจึงได้มีการพัฒนาปรับปรุง ดำเนินโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเพชรบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจุดต่างๆ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการดูแลแม่น้ำเพชรบุรี โดยการจัดทำโครงการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียชุมชน แบบบ่อปรับเสถียร ซึ่งถือได้ว่าเป็นการนำร่องการบริหารจัดการน้ำเสียชุมชน ในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังมีแผนการบริหารจัดการดูแลระบบบำบัดน้ำเสีย การขุดลอกท่อทำความสะอาด โดยการใช้รถดูดเลน โคลน ทำความสะอาดก้นบ่อดักน้ำเสีย ตลอดแนวเส้นท่อหลักทุกเส้นเป็นประจำทุกปี เพื่อลดการสะสมตะกอนในเส้นท่อ ให้น้ำเสียไหลผ่านได้สะดวก ลดปัญหาน้ำท่วมขังระบายไม่ทัน มีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำเข้าและออกจากระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพน้ำก่อนที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำเพชรบุรี หรือคลองดีเก้าต่อไป ในเรื่องของระบบประปานั้น ที่นี่ยังมีระบบการผลิตน้ำประปาของเทศบาลเอง โดยเจ้าหน้าที่จะมีการปรับปรุงแก้ไข ดูแลระบบการผลิตอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้น้ำประปามีคุณภาพและได้มาตรฐาน อีกทั้งยังเป็นการช่วยให้ประชาชนได้ประหยัดกับค่าใช้จ่ายของราคาค่าน้ำประปาอีกทางหนึ่งด้วย นอกจากที่นี่จะผลิตน้ำประปาเองแล้ว ยังมีสถานธนานุบาล หรือโรงรับจำนำ ซึ่งเป็นกิจการเทศพาณิชย์ของเทศบาลเองอีกด้วย เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในยามฉุกเฉิน เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา โดยมีการคิดดอกเบี้ยในอัตราต่ำ ซึ่งประชาชนผู้เดือดร้อนไม่ต้องไปกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินกู้ที่ต้องเสียดอกเบี้ยสูงอีกด้วย การพัฒนาการศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของจุดเริ่มต้น ที่นี่ได้มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดของเทศบาลตำบลท่ายาง ทั้งหมด 7 ศูนย์ เพื่อส่งเสริมการเรียน การสอน การพัฒนาศักยภาพ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัยให้กับเด็ก เสริมสร้างประสบการณ์ตรง สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับเด็ก เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีสมวัย ทั้งในด้านของการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน ที่นี่ยังได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ มีการระบาดใหญ่เป็นวงกว้าง จนส่งผลกระทบเป็นอย่างมากในด้านสาธารณสุข เทศบาลจึงได้มีการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม ซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกในการป้องกันโรคโควิด-19 จำนวน 15,000 โดส หรือจำนวน 7,500 ราย เพื่อให้บริการกับประชาชนในเขตเทศบาล โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด รวมถึงได้มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ และอสม.นักรบด่านหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานด้านสาธารณสุขของชุมชน นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสวัสดิการสังคม พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส โดยการลงพื้นที่ออกเยี่ยมตรวจสุขภาพ ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 พร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเบื้องต้น รวมถึงการช่วยเหลือฟื้นฟู สมรรถภาพทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสอีกด้วย ที่นี่ยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโทษภัยยาเสพติด โดยได้มีการจัดโครงการรณรงค์การป้องกันยาเสพติด เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักถึงโทษภัยของยาเสพติด รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมกิจกรรมกีฬาและนันทนาการที่หลากหลาย ให้กับทุกเพศ ทุกวัย จัดให้มีสนามกีฬาสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ที่ประกอบด้วย สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล สระว่ายน้ำมาตรฐาน 50 เมตร ศูนย์ฟิตเนสเซ็นเตอร์ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี และสวนสุขภาพริมคลองสาย 3 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในด้านของการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ได้มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด CCTV ตามจุดต่างๆ เพื่อคอยเฝ้าระวังความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงการเฝ้าระวังการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในท้องที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้มีการฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันพุธ เพื่อเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังหากมีเหตุเพลิงไหม้ต่างๆ และสามารถเข้าควบคุมได้ทันท่วงที ด้านส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีนั้น ที่นี่ได้มีการจัดงานทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่เป็นประจำทุกปี การจัดงานประเพณีสงกรานต์ การจัดโครงการแห่เทียนพรรษา งานประเพณีไทยทรงดำ ซึ่งจะมีขึ้นทุกวันที่ 21 เมษายนของทุกปี และเพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเอง เทศบาลตำบลท่ายาง ได้จัดงานท่ายางดีจัง ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอ เพื่อร่วมกันเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม การแสดงอัตลักษณ์ วิถีชีวิตชุมชนแบบดั้งเดิม ให้ทุกคนได้มาสัมผัส และเรียนรู้ในวิถีชีวิตของคนท่ายาง การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในชุมชน ยังเป็นอีกหนึ่งด้านที่เทศบาลได้มีการปรับภูมิทัศน์เส้นทางการท่องเที่ยว โดยการปูพื้นถนนคอนกรีตพิมพ์ลาย ในบริเวณตลาดท่ายาง เพื่อเตรียมทำเป็นเส้นทางย่านถนนคนเดินในอนาคต เชื่อมต่อไปยังจุดท่องเที่ยว สถานที่สำคัญต่างๆ ในเขตเทศบาล และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดการกระจายรายได้ในชุมชน การส่งเสริมด้านการเกษตร ที่นี่ได้ทำการเปิดตลาดนัดสีเขียว เพื่อเป็นการสนับสนุนเพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โดยเปิดพื้นที่ฟรีให้กับกลุ่มเกษตรกรนำเอาพืชผักผลไม้ และข้าวสารที่บรรจุถุงนำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยา ทุกเช้าวันอังคารและเช้าวันศุกร์ บริเวณข้างอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลท่ายาง นอกจากตลาดนัดสีเขียวแล้ว ที่นี่ยังมีตลาดสดเทศบาล และตลาดโต้รุ่งท่ายาง ที่เปิดให้บริการทุกวัน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชน ได้มีอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริม และอบรมพัฒนาอาชีพที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกช่วงอายุ สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่ประชาชน เนื่องจากท่ายางเป็นเมืองเกษตร การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ธรรมชาติ คือสิ่งที่สำคัญ ที่มีการพัฒนาควบคู่ไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนให้เป็นเมืองที่น่าอยู่แบบยั่งยืน โดยชุมชนหัวทุ่งทุ่งพร้าวพัฒนา ชุมชนต้นแบบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ในการลด ละ เลิก การใช้ถุงพลาสติก จัดตั้งธนาคารขยะในชุมชน สร้างพลังงานชีวมวลไบโอแก๊ส จากเศษอาหารและมูลสัตว์ทำไว้ใช้เองภายในครัวเรือน แทนแก๊สหุงต้ม ซึ่งเทศบาลได้มีส่วนร่วมเป็นพี่เลี้ยงในการสนับสนุนชุมชน ให้สามารถขับเคลื่อน กระจายความรู้สู่ชุมชนอื่นๆ ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง และผู้ที่สนใจเดินทางมาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเชิงเกษตรกรรม ที่แรกที่จะแนะนำให้รู้จักคือ ตลาดกลางการเกษตรท่ายาง ซึ่งดำเนินงานโดยสหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด ศูนย์รวมการซื้อขายผลผลิตทางการเกษตรจากทั่วทุกภาคของประเทศ ทั้งพืชผักผลไม้หลากหลายชนิด จากแหล่งผลิตของชาวเกษตรกรเอง ซึ่งมากด้วยคุณภาพ ใหม่สดจากไร่ มีทั้งการค้าส่งและการค้าปลีก เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และยังมีกล้วยหอมทองปลอดสารพิษ ของสหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัดอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัด และมีการส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศอีกด้วย สถานที่ต่อไปคือวัดท่าคอย สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง อายุราว 400 ปี โบสถ์มหาอุดวัดท่าคอย มีการก่อสร้างเป็นทรงเรือ ซึ่งเป็นที่นิยมกันในการสร้างอุโบสถในสมัยนั้น มีประตูด้านเดียว คือทางด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านฝั่งเหนือ ใต้ และตะวันตก ไม่มีประตู มีเอกลักษณ์เป็นการปั้นหน้าบานโบสถ์ โดยเฉพาะรูปปั้นจระเข้สองตัวที่ด้านหน้าโบสถ์ ซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีมีเพียงสองวัดเท่านั้นที่มีการปั้นในลักษณะนี้ คือวัดมหาธาตุวรวิหาร และวัดท่าคอย นอกจากสถานที่สำคัญต่างๆ แล้ว ที่นี่ยังมีของอร่อยๆ ที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสลิ้มชิมรส นั่นคือผัดไทยท่ายาง ผัดไทย100 ปี เป็นที่ขึ้นชื่อลือเลื่อง นอกจากผัดไทยแล้ว ยังมีก๋วยเตี๋ยวใส่ซอส ซึ่งแตกต่างจากที่อื่น แต่รสชาติอร่อยกลมกล่อม ได้ชิมแล้วรับรองจะติดใจ และขนมหวานที่ขึ้นชื่อต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าใครผ่านมาเมืองท่ายางแห่งนี้ ก็มักจะถูกอกถูกใจ ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านอยู่เสมอ ด้วยการดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่ครอบคลุมในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับแนวความคิดเรื่องการพัฒนาเมืองแบบ Smart City ที่นี่ยังได้มีการนำเอาระบบ Traffy Fondue มาใช้งาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ในการแจ้งปัญหาต่างๆ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อกับเทศบาล ซึ่งถือได้ว่าเทศบาลตำบลท่ายาง มีการบริหารจัดการที่ดี โดยคณะผู้บริหารที่มีนโยบายด้านการพัฒนาเมือง พัฒนาชุมชน พัฒนาด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ สาธารณสุข การศึกษา การพัฒนาเมือง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้า และนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเทศบาลตำบลท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดจากความผนึกกำลังร่วมมือกันในการพัฒนาเมืองให้ท่ายางเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป